บทนี้เราจะมาสอนเทคนิคการลอกลายใน Flash นะครับ หลายคนรู้การใช้งานใน Flash แต่กลับไม่รู้วิธีการลอกลายใน Flash นะครับ ซึ่ง Flash ก็สามารถทำการลอกลายได้อย่างสวยงามและรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Flash เองด้วยซ้ำอันดับแรกนะครับ เราก็สร้างพื้นที่การทำงานขึ้นมาก่อน เมื่อได้พื้นที่การทำงานแล้วนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ในการลอกลายนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Pen Tool Line Tool แล้วก็ Hand Tool และอีกอันนึงนะครับก็คือ Selection Tool เพื่อช่วยในการลอกลาย แต่วิธีการที่เราจะทำงานให้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ต้องใช้ Short Key นะครับ ก็คือตัวเลือกอัตโนมัตินะครับ ใน Flash นั่นเอง โดยการอาศัยปุ่มในแป้นคีย์บอร์ดเอา เช่นเรากดปุ่มตัว P ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะกลายเป็น Pen Tool สังเกตนะครับว่า Pen Tool นั้นถูกใช้งานขึ้นมาแล้ว ถ้ากดปุ่มตัว N ที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะกลายเป็น Line Tool นะครับ ก็จะสังเกตว่ามีการเลือก Line Tool ขึ้นมา ถ้ากดปุ่ม Space Bar ค้างเอาไว้ที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะกลายเป็น Hand Tool ซึ่งจะทำให้เรานั้นขยับพื้นที่การทำงาน และช่วยในการลอกลายได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง และเมื่อเราปล่อยปุ่ม Space Bar ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะกลับเป็นคำสั่งเดิมเมื่อเริ่มต้นนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งของ Line Tool เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกมาที่ Pen Tool ผมกดตัว P ที่แป้นคีย์บอร์ด จากนั้นผมกดปุ่ม Space Bar ค้างไว้ ก็จะกลายเป็น Hand Tool เมื่อกลายเป็น Hand Tool แล้วนะครับ ผมก็สามารถคลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ลากพื้นที่การทำงานไปมาได้ เมื่อผมปล่อยปุ่ม Space Bar ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะกลับมาเป็น Pen Tool ถ้าเรากดตัว V ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะกลายเป็น Selection Tool ซึ่งจะทำให้เราทำงานได้อย่างคล่องและรวดเร็วมากขึ้น อันดับแรกนะครับ เมื่อเราจะทำการลอกลาย เราก็จะต้องทำการ import ไฟล์ภาพที่เราต้องการเข้ามาก่อน ผมไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ import เลือก import to stage เลือกรูปภาพที่ผมต้องการนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม open ผมได้ภาพตัวการ์ตูนเด็กที่เราต้องการลอกลายมาแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการล็อกภาพนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ทำการเขยื้อนไปมาได้นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มล็อกนะครับ ที่ layer หนึ่ง จากนั้นให้เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกที่ New Layer เราก็จะได้ layer สองขึ้นมา เราก็จะทำงานบน layer สองนะครับ ซึ่ง layer หนึ่งจะถูกล็อกไว้ แล้วเราก็จะทำการขยายภาพนะครับ ในส่วนนี้ ขยายขึ้นมา ผมจะใช้ Pen Tool ขึ้นมาก่อนนะครับ ในการใช้งานเพื่อที่จะทำการลอกลาย แล้วก็จากหลังจากนั้นผมก็จะใช้ Line Tool เพื่อให้เห็นถึงการทำงานนะครับว่าแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดชอบแบบไหนก็สามารถใช้วิธีที่เราถนัดได้นะครับ เอาครับโดยส่วนใหญ่หลายคนจะเลือก Pen Tool นะครับสำหรับผู้ที่มีความรู้นะครับ หรือว่าพยายามที่จะฝึกความคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนสีสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็จะได้ไม่สับสนนะครับกับ ภาพที่ Import เข้ามา คลิกนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงเพื่อกำหนดความโค้ง นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ความโค้งขึ้นมานะครับ สร้างความโค้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ คลิกหักแขนบางส่วน แล้วก็เพื่อที่จะปรับ ซึ่งสำหรับผู้ที่ชำนาญนะครับ ก็จะใช้ Pen Tool ได้อย่างคล่องแคล่ว นี่ก็เป็นลักษณะการใช้งาน Pen Tool นะครับ เอาละครับ คราวนี้ผมก็จะใช้คำสั่งตัวอื่นนะครับ ก็คือ Line Tool เราอาจจะใช้ในส่วนของ shortcut เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือเราสามารถกดตัว N ที่แป้นคีย์บอร์ดในการเลือก Line Tool กดตัว P ที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะเป็น Pen Tool นะครับ กดตัว N ที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะเป็น Line Tool หรือกดตัว V ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็น Selection Tool หากเรากดปุ่ม Space Bar ที่แป้นคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกเลื่อน ก็จะเป็นลักษณะของ การเลื่อนภาพโดยใช้ Hand Tool นะครับ เมื่อเราปล่อย Space Bar นะครับ ก็จะกลับเป็นคำสั่งตัวก่อนหน้านี้นะครับ ผมกดมาที่ตัว N แล้วก็ จากนั้นนะครับก็ จะกดปุ่ม Space Bar นะครับ เพื่อทำการ ไปหาจุดที่ต้องการนะครับ แล้วก็ลากเส้น แล้วก็กดตัว V นะครับ ใช้ Selection Tool ในการปรับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการใช้ Line Tool นะครับ กดไปที่ตัว N นะครับ ลากเส้น แล้วก็กดไปที่ตัว V นะครับ เป็น Selection Tool สังเกตว่าการปรับเส้นก็ค่อนข้างง่ายและก็เร็ว นะครับ ดูนะครับ กดที่ตัว N นะครับ ลากวาง กดที่ตัว N ลากวาง ลากวาง นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ตัว V นะครับ ก็คือเป็น Selection Tool แล้วก็ช่วยในการปรับนั่นเอง แล้วก็จะได้เส้นที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ถนัดในการใช้ Pen Tool สังเกตได้ว่าเมื่อเราใช้ Line Tool นะครับ ก็จะทำงานได้ไม่น้อยหน้า Pen Tool เลยทีเดียว ถ้าเกิดเราใช้ Line Tool คล่องๆนะครับ ก็อาจจะทำงานเร็วกว่า Pen Tool ด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหมครับว่า Line Tool ก็ทำงานได้เป็นอย่างดี เอาละครับ ผมเองก็จะกลับมาที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก็จะได้ภาพเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดเราทำการปิดซ่อนนะครับ ภาพพื้นหลังออกไป แล้วก็ทำการลาก เปลี่ยนสีนะครับ ก็เป็นลักษณะสีดำ เราก็จะได้ ภาพลักษณะคร่าวๆขึ้นมา ผมก็ได้ทำการลอกลายเสร็จแล้วนะครับ ผมเองทำการ คอนโทรล วี ออกมา ผมมีการปรับแบบนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เหมือนต้นฉบับจนเกินไป นะครับ ก็จะสังเกตว่าได้ภาพแล้วลงสีใหม่ดูน่ารักเลยทีเดียว นะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำการตัดเส้นนะครับ โดยการ ให้เส้นขอบหนานะครับ Flash ก็สามารถทำได้นะครับ แต่วิธีการตัดเส้นขอบหนานี้นะครับ โดยทั่วๆไปแล้วจะใช้วิธีนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือทำการ เลือกจากนั้นไปที่ Edit นะครับทำการ Copy พอ Copy เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปปรับขนาดของเส้นขอบนะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับที่ Fill and Stroke นะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะปรับเป็น สักสาม แล้วก็กด Enter สังเกตว่าเส้นขอบของเราหนาขึ้นนะครับ แล้วก็จะหนาขึ้นทั้งตัวเลย นะครับ ซึ่งมันอาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่เมื่อเราปรับหนาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Modify สั่งทำการ Group นะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ถูกจัดกลุ่มกันไปแล้วนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Edit แล้วก็ ทำการ Pause to Paste นะครับ ก็คือวางทับพื้นที่เก่านะครับ สังเกตได้ว่าภาพที่เราวางทับพื้นที่เก่าก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับไปที่ Modify แล้วทำการกรุ๊ปครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพเก่าของเรานะครับ เป็นภาพที่ ยังไม่มีการ ขยายขนาดเส้นนะครับ แต่ส่วนภาพใหม่ที่เราทำการขยายขนาดเส้นนะครับ ก็คือสังเกตได้ว่าเส้นจะใหญ่ขึ้นนะครับ เราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็นการตัดเส้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือเส้นกรอบด้านนอกนั้นจะหนา ส่วนเส้นภายในนั้นก็จะมีขนาดที่ ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็จะดูสวยงาม สังเกตนะครับว่าเส้นจะมีความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะการตัดเส้นนะครับ หรือว่าการตัดขอบเพื่อให้ภาพของเรานั้น ดูสวยงาม นะครับ ก็คือการตัดขอบที่ขอบหนานะครับ แล้วก็เส้นด้านในก็เป็นเส้นที่บางลง นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มีการใช้งานกันอย่างทั่วไปนะครับ และสำหรับบทนี้นะครับในการใช้ Flash ในการลอกลาย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ